อ่า เออแล้วก็ปล่อยไปทีละข้าง อ่าอ่าดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาแล้วก็ปล่อยลงไปอีกข้างหนึ่ง อ่า เมื่อเมื่อเมื่อแม่ปล่อยข้างนี้แม่ก็ต้องกันเข่าออกข้างนี้ เมื่อแม่ปล่อยข้างนี้แม่ก็ต้องกันเข่าอีกข้างหนึ่งเออ อ่าเห็นไหมเห็นไหมอ่า เออ เออแล้วก็ถ้าแม่จะขยับสองข้างก็ปล่อยไปอ่าปล่อยไปอ่าเออไปเลยไป อ่า อ่าเดินอยู่ๆเดินธรรมดาก็ได้อ่าอ่าโอเคเดินให้มันรอบรอบ เวทีของเราไง อ่า อ่าโอเคหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองขึ้นมา เออถึงที่เสือนี้แล้วก็ถอยกลับอ่า เอออันนี้คือการจับปีกนะสอนยุ่งเข้าละเนี่ยอ่าเนี่ยนะยุ่งเข้าดูนะอ่า อ่าโอเคลงไป อ่าฮะ อ่าลงไป อ่า อ่าโอเคแม่ปล่อยปีกที่นี่ปล่อยใจเย็นๆนะปล่อยไปก็แบบให้ปล่อยธรรมชาติไป แล้วก็เอามือเราขึ้นมาใช่ไหมบิดโบบานเลยใช่ไหมสมมุติว่าเราปล่อยไปแล้วก็เหมือนจะเหมือนแม่ปล่อยใช่ไหมแล้วก็เอามือก็ขึ้นมาอ่าบิดโบบานแล้วก็หมุนหมุนรอบตัวเองเอออย่างนี้เป็นต้นไงถ้าแม่จะเปลี่ยนท่าไงที่ผมพูดถึงนะอ่า อ่าโอเควางท่าจบเลย อ้าวหนึ่งแม่เมื่อ
หนึ่งหนึ่ง
เออ
เอา
สอง
หนึ่ง
เออสอง สาม สี่
อ๋อ
เรา
สำหรับเวลา
แอบถ่าย <laughs>
เว สำ